อย่างเป็นทางการรูเบน อโมริมเดินทางมาถึงแคริงตันเป็นที่เรียบร้อยในช่วงราวๆเวลาประมาณเที่ยงคืนตามประเทศไทยบ้านเรา ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เดินทางมาถึงที่แคริงตันได้พูดคุยกับบอร์ดบริหาร แล้วทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยได้ออกมารายงานเกี่ยวกับการพูดในการประชุมในช่วงสัญญาณแรกที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ข่าวมา เจ้าตัวบอกว่ารูเบน อโมริมเนี่ยได้คุยกับบอร์ดบริหาร ว่าเราเนี่ยต้องดึงผู้เล่นที่มีความเข้มข้นเข้ามาสู่ทีม เป็นสัญญาณแรกที่รูเบน อโมริมเนี่ยได้พูดคุยกับบอร์ดบริหารนะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะดึงมาใน ตลาดมกรานี้เลยไหม หรืออาจจะ เถิบไปเป็นช่วงซัมเมอร์หน้า ก็ข่าวดีของรูเบน อโมริมเนี่ยบอสคนใหม่ของเรามาแล้ว ส่วนอีกหนึ่งข่าวเศร้า รุด ฟานิสเตลรอย และทีมงานสตาฟโค้ชอีก 3 คนเนี่ย เตรียมออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกอบไปด้วยรุด ฟานิสเตลรอย เลน่าฮาเก้ เจลลี่เทนลูเวลล่า อันนี้ถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษนะ แล้วก็ปีเตอร์โมเรล ทั้ง 4 คนนี้เตรียมที่จะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยรูเบน อโมริมเนี่ยได้ให้เหตุผลไว้ว่าเขาเนี่ยเคารพรุด ฟานิสเตลรอยนะ แต่รูเบน อโมริมต้องการทีมงานของเขาเอง หลังจากนี้เราก็ต้องมารอดูว่ายูไนเต็ดเนี่ย จะเป็นไปในทิศทางไหนในการคุมของรูเบน อโมริม หวังว่าโอเคละใน ฤดูกาลนี้เราคงหวังอะไรได้ไม่มากนะ แต่หวังว่าจะได้ขยับขึ้นไป อยู่สัก top 4 หรืออันดับ 5 อันดับ 6 เอาก็ว่ากันไป แล้วเราก็ต้องมารอลุ้นดูใน ฤดูกาลที่2เราเพื่อนๆคิดเห็นยังไง ดีใจที่รูเบน อโมริมเข้ามา อีกใจหนึ่งก็เสียใจที่รุด ฟานิสเตลรอยต้องออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปก็